พระสมเด็จเนื้อ แบบนี้อีกสักองค์หนึ่งนะครับ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่ เรามักจะเห็นของที่ทำขึ้นมาเลียนแบบค่อนข้างจะเยอะสำหรับเนื้อแบบนี้นะครับ โดย ความเป็นธรรมชาติความเก่านะครับ แล้วก็ จุดที่เราจะต้องดู ว่าพระสมเด็จ มีอะไรบ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นของ เก๊มักจะทำไม่ได้เหมือนนะครับ อย่างเช่น เม็ดขาวนะครับ แต่เม็ดดำนี่โดยส่วนใหญ่คนก็มักจะแยกไม่ค่อยออกนะครับ เม็ดดำ เม็ดแดงก็สามารถที่จะเอาอิฐแดง ที่มีอายุ เป็นหลายร้อยปีมา ทุบผสมใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับเม็ดขาว ซึ่งค่อนข้างจะ ทำให้เหมือนได้ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ แล้วก็มีเม็ดเขียวอ่อนนะครับ ซึ่งก็จะ ไม่ ไม่ค่อยจะมีนะครับ ถ้าเป็นพระที่ทำขึ้นมา เลียนแบบ เพราะว่าเป็น เศษของหิน ที่เป็นหินสีนั่นเองนะครับ จึงอยากจะให้บรรดาญาติธรรม ที่เข้ามารับชมกัน ค่อยๆศึกษาไปทีละนิดนะครับ พระสมเด็จ คือบาง ก็เข้าใจนะ บางคนบางท่านเนี่ย เวลามาสอบถามก็อาจจะเสียความรู้สึกกันบ้าง เพราะว่าอะไร เพราะว่าพระของท่านเป็นพระที่ คุณปู่คุณตา ที่มีอายุเป็นร้อย คือเป็นเก้าสิบปีนะครับ แปดสิบเก้าสิบปี ถือเอาไว้ แล้วก็ตกทอดมาสู่ ลูกหลาน โดยความเป็นจริงเราก็คิดว่า ปู่ของเราที่อายุ แปดเก้าสิบ ปีนี่ก็น่าจะ เก็บของแท้ๆเอาไว้นะครับ อยากจะให้ บรรดาเพื่อนๆได้ลองนึกทบทวนไป คนอายุ เก้าสิบ ปี โอกาสที่จะเก็บพระ ถ้าคนที่ชอบจริงๆนะครับ ก็จะเก็บตั้งแต่ ยี่สิบ นี่แต่น้อยมาก มีไม่กี่คนนะครับ ที่จะเก็บพระสะสมพระ เมื่ออายุประมาณ ยี่สิบ ก็จะถ้าเก็บตั้งแต่ ยี่สิบ ก็จะอายุของพระ ก็จะเริ่มต้น เจ็ดสิบ บวกลบอีก สามสิบ บวกลบอีก สามสิบ ปี ก็ร้อยปี แต่ถามว่าถึง ยุคของสมเด็จโตท่านไหมก็คงไม่ถึงนะครับตรงนี้อยากจะให้ ลอง นึก ทบทวน นึก ตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อยากจะ ฝากเป็นข้อคิดไว้นะครับ เพราะบางคนบางท่านก็คือมี ความ คือความเชื่ออยู่แล้วนะครับจึงอยากจะให้ ฝากเป็นข้อคิดแต่ส่วนใหญ่คนที่จะเก็บพระ นะครับที่เป็นคนธรรมดาทั่วๆไปที่ไม่ได้ชื่นชอบพระเนี่ย ก็จะเก็บพระเมื่ออายุประมาณสาม ถึงสี่สิบปีบางคนก็อาจจะประมาณห้าสิบปีแล้วค่อยมาเก็บนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่อยากจะให้ บรรดาญาติธรรมทั้งหลายที่เข้ามารับชมกัน ให้มีความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนว่าพระที่อยู่กับบ้านท่าน อย่าไปเชื่อมากว่า จะเป็นของแท้ๆนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราเราก็มักจะได้ยินว่าปู่ย่าตายายที่เก็บมาตั้งนานแล้ว มันจะเป็นของเก๊เป็นไปไม่ได้จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันก็มีทั้งของเก๊และของแท้ที่เก็บนะครับจึงอยากจะฝากเป็นข้อคิดเอาไว้ให้ บรรดาญาติธรรมที่เข้ามาชมกัน ให้เข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ จึงถือโอกาส นำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งผมจะไม่อธิบายอะไรก็คือให้ดูเป็นตัวอย่างแค่นั้นเอง ว่าลักษณะตัวอย่างของพระสมเด็จ ที่ เราจะต้องดูก็มีอะไรบ้างนะครับนอกจากพิมพ์แล้วเราจะต้องดูเนื้อหามวลสาร จึงนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ